แม่ฮัลโหลแม่อย่านะ แม่อยู่ตรงไหนอะ แม่อยู่ตรงไหนนะ ได้ยินได้ยินแม่อยู่ตรงไหนอ่ะ กระต่ายโอเคเดี๋ยวเดินไปนะ
ถ่ายรูปสามคน ช่องหมอเอกค่ะช่องหมอเอก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
ตามนะคะช่อง
ตายครับ
เอกค่ะ
เป็นสาวเป็นนางเนาะ แหมยอดวิวขึ้นปุ๊บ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  โอเคครับนี่ครับ ยานะครับยานะครับ ขออนุญาตนะครับโทษครับ นะครับเรียนตำรวจ
และก็นี้ ทุกคนครับ อ้าวทุกคนเอ้ย ทุกคนเอ้ย ฟังก่อนด้วยปีนี้จำนวนคนค่อนข้างเยอะคุณพี่ฟังก่อนหยุดเซลฟี่แล้วฟังก่อนเห็นปล่องสีดำตรงนี้ไหม อันนี้จะเป็น paper chute และนั้นจะมีอยู่สี่มุม
สี่จุดตรงทางแยกเลยสี่จุด
คุณหนุ่มฟังก่อน
เชิญค่ะ
อย่ายืนใกล้
อ่า
เพราะมันสามารถมีเอฟเฟกต์ได้ตลอดเวลา
โอเค
อ่ะ
สองตอนนี้นับหนึ่งถอยหนึ่ง
อ่า
นับหนึ่งถอย step back one ถอย
ค่ะ
ทุกมุมเลยถอย
นะ
นับสองถอย
ถอยเลยค่ะ
คุณพี่ได้ยินไหมถอย
ค่ะเชิญค่ะ
อ่ะถอย Hey you, please listening.
อ่า
อ่า
นะคะ
ตอนนี้พี่กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่นะคะทุกคน
สำหรับ พี่พี่ช่างภาพบริเวณนี้
ไม่ ผมแยกผมยกเอง
ถอยอีก 8 ก้าวเพื่อมุมที่สวยงาม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <laughs> ไม่โดนที่ไม่โดนที่
เราเข้าใจดีว่าภาพที่ออกไปวันนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ของภูเก็ต City Pride 2025.
พอ ถูกต้อง
So ladies and gentlemen, all guys who standing here, please go. เชิญหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างชาติถอยหมดทุกกรณี
ค่ะ ถอย
ถอยหมดเลย
ไม่ได้ถอยตลอดไปนะคะ เดี๋ยวพิธีเปิดเสร็จแล้วเดี๋ยว
อ่ะ
ว่ากัน
please step back, go. คุณพี่ถอย
โอเค
คุณพี่ถอยอีก
We just need only the time for opening ceremony.
คุณแม่ถอยก่อนเดี๋ยวไฟช็อตเสาไฟไม่ได้กลับบ้านนะครับ
After that I will
คุณพ่อออกมา
you come again.
ออกมาคุณพ่อ
ค่ะ
No, those way, please believe me.
Okay, and so sorry that I need to ask all of you to step backward behind the station because this is all this area here.
อ้าว
แป๊บหนึ่งตรงนี้ถอยอีกคนละ8 9ลงจากสามเหลี่ยมทองคำนี้เลย ลงบนคุณพ่อถอยค่ะ This is Thai language นะ Please
ขอความร่วมมือทุกคนนะครับ
ถอยถอยครับ
ขอความร่วมมือทุกคนนะครับ
ถอยหมดเลย
เอาง่ายๆครับผมดูที่เท้าตัวเอง
ถอย
ดูที่เท้าตัวเองนะครับ ถ้าเรายังเหยียบไวนิลอยู่ ถ้าเรายังเหยียบสีรุ้งอยู่แปลว่าเราต้องถอยครับ
ห้ามเหยียบบนไวนิลทุกคนนะครับถอยหมดเลย
ถ้าเรายังเหยียบไวนิลอยู่แปล ว่าเราต้องถอย
If you standing on the vinyl, this is we not allow or any reason, please
อ่า
โอเค
move, please move.
ค่ะ อะไรนะคะพี่กิตเราจะปล่อยกระแสไฟบนพื้นที่ไวนิลทั้งหมดเลยเหรอคะ
ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
เอาแจ้งทราบอย่างนี้ก่อนพี่น้องคะอย่างที่คุณกฤษบอกไปเมื่อสักครู่เราจะมี
หยอก ค่ะ
paper chute อยู่ 4 จุด ทั้ง 4 มุมในช่วงของพิธีเปิด อย่างที่คุณเห็นอุปกรณ์อยู่ตอนนี้ อย่าอยู่ใกล้นะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเดี๋ยวมีการทำพิธีเปิดเนี่ยคุณอยู่ใกล้คุณอาจจะได้รับผลกระทบได้ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกันนะ แต่เพื่อความปลอดภัยของคุณ
ค่ะ
ขอความร่วมมือด้วย
อันนี้ของอุ้มเคยโดนมาแล้วจริงๆนะคะเป็นประชุมยิงเจ็บมาก
ตรงพิพิธภัณฑ์ชาร์เตอร์อาจจะต้องหลบอีกนิดนึงนะคะพิพิธภัณฑ์วรณกั้นตรงนั้น คุณเห็นกระบอกตรงนั้นไหมคะ
ๆค่ะ อ่า
ตรงนั้นคือเอฟเฟกต์นะคะ
ค่ะ
คือเอฟเฟกต์นะ
Okay, everyone, please beware about our special effect. Paper shoot, the black pipe over there. Okay, please be careful, be care about you. Okay, stand like a be far away from our paper shoot, our special effect นะคะ โอเคทำไมน่ารักกันอย่างนี้คะปีนี้ไปก่อนไหม
ต้องบอกว่าในการจัดกิจกรรมแต่ละครั้งน้องผักบุ้งน้องตู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอขอบคุณไปยังจังหวัดภูเก็ตโดยท่านโสภณสุวรรณรัตน์ผู้ราชการจังหวัดภูเก็ตครับยังรวมไปถึงจังหวัดภูเทศบาลนครภูเก็ตโดยท่านสุประโชคละอองเพชรนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตและคณะผู้บริหารยังมีที่นี่
ที่สุด ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
Amazing Thailand
ค่ะ
เสียงปรบมือให้ทุกคนดั
Thank you very much to Phuket Province, Phuket City Municipality, and Tourism Authority of Thailand Phuket Office for this very like a special event.
งๆ อ่าฮะ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ ทุกนั่งได้ จริงๆตรงนี้ยังอยู่ในเขตพื้นที่ ไวนิล ทีนี้ว่ากันนะตามนั้นนะโอเค <laughs> โอเคพร้อมแล้วเดี๋ยวเราขอ sound check หน่อย ขอเดี๋ยวเราจะวิ่งเป็น wave เลยนะ ผักบุ้งบอกชาวต่างชาติหน่อยลูก wave ทางนี้ Look at me
Okay, look.
เราจะมาเป็น wave เลย
Ladies and gentlemen, now we do very please looking at Mr. Glit, the guy, the black guy with a very wonderful, beautiful butterfly.
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
Beautiful butterfly in the world
Yeah, over there.
เดี๋ยวเราวิ่งตรงไหนยกมือตรงนั้นนะโอเคเอายกมือ1 2 3 ยกมือ ยกมือ
Yeah, wave right now you see
ยกมือ ยกมือ
Mr. Click, yeah, our butterfly man here, yeah.
ยกมือ ยกมือยกมือ
To the side, wave, waving, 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 waving here, waving here.
ยกมือ เยี่ยมมาก
Great job.
เอาละฮะและก็เหมือนที่บอกกว่าเราจะมาถึงวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่าย เสียงปรบมือให้ผู้ชายคนนี้พี่คิมธีรศักดิ์ผลงาน
Our key man for this event, Mr. Kim.
อยากให้พี่คิมได้พูดอะไรสักเล็กน้อย
Yeah.
พูดมาเลย ขอบคุณภูเก็ตรักภูเก็ตทุกคนนะครั บ
Thank you very much, love you guys, love African people.
ในระหว่างนี้
ขอเข้าหน่อยนะครับ
ชวนทุกคนเต้นไปพร้อมๆกัน
ขอถ่ายทอดสดหน่อยครับ
I think this is
เราจะมีโดรนเครื่องบินอยู่ข้างบน ให้ทุกคนโบกไม้โบกมือและเต้นไปพร้อมๆกัน
Ladies and gentlemen, now the time for us and look into our drone over there. Our drone camera over there.
เออ
โบกันค่ะโบกันค่ะ Raise your hands up. Raise your hands up. Raise your hands up. พูดจะคล่องจังหวะเดี๋ยวจะพยายามให้ลงจังหวะ Everyone you can move like the bag of move. Raise your hands and our drone over there. Thank you has been recording.
เอาละฮะ หลังจากนี้เนาะผักบุ้งครับ
ค่ะ
เราจะนำดารานักแสดงที่มาร่วมงานภูเก็ตซิตี้ไพรด์
ว้าว
เออ
2025 เนี่ย
เอาแล้วหนูสองคนต้องลงไปไหม
เออ ไม่ต้อง
ไม่ต้องลง
ไม่ต้องไม่ใช่ดารา
เนื่องจากเขาเป็นดารารุ่นใหญ่
โอเคค่ะ
เออ
แล้วพวกเราไม่ต้องขยับมา
เอ อ เอาคุณขาก่อนเป็นดาราดิฉันขอนี่ก่อน
ยืนอยู่กับที่บอกทุกคนยืนอยู่กับที่
ดิฉันขอก่อน
โอเค
ก่อนคุณตู่
โอเค ladies and gentlemen นี่หนูขอเดี๋ยวทุกคน
ขา เออ
ฮะ
คะคืออย่างนี้
ดูมีความ
เดี๋ยวเราจะปล่อย
อย่างนี้อย่างนี้คุณฟังก่อน
อ่า
เป็น special show
เออ
ซึ่งไม่เคยมีเอาไว้ก่อน
เออ
from Mr. International Organization
ว้าวแต่ทุกคนอย่าแตกลายอย่าเสียแถวนะคะถ้าเสียแถวแต่เราเริ่มตั้งหนึ่งใหม่ทั้งหมดไหมคะ
แต่ขอย้ำว่าเราจะไม่
เออ
move ไปไหนทั้งสิ้น
ไม่มูนะ
Stay tuned
อ่า
and video recording
เอาเสียงประมือดังๆให้กับหนุ่มๆของเราหน่อยแล้ว
ซื้อค่ะ
เออ
พี่ตู่คะอยากได้อยากได้
ถามเขาก่อนถามเขาก่อน
Wow, ladies and gentlemen, this is Mr. International Thailand 2025.
อ่า
แอบจับมือเห็นนะเห็นนะ
อ่า อ่าแอบแตะไม้แตะมือขอไลน์กันด้วย
ใช่เห็นนะ
รวดเร็วซะขนาดนั้นรวดเร็วซะขนาดนั้น คุณคะเขากินปูใช่ไหมคะเขากินปูค่ะหน้าใหญ่มากค่ะขนาดนั้นเลย
และก็เหมือนที่บอก
อ่า
เราโยกตัวได้แต่เราห้ามขยับก้าวไปข้างหน้านะ
ปีนี้
อ่า
คะ
ยืนอยู่กับที่ห้ามขยับนะคะ
คุณตุ่มกับผักบุ้ง ปีนี้
ค่ะ
Mr. International Thailand Organization เราจะมาจัดที่ภูเก็ต
เราก็จะชีวิตเราก็จะตื่นตาตื่นใจมากขึ้นนะคะ
บอกเลย
มีสีสันนะคะ
ยืนตรงไหนไม่รู้แต่ยืนตรงนี้มีความสุขที่สุดในโลก
มีความสุขแล้วนะคะ Mister Butterfly ของเรา
แต่อยากเตือนหนุ่มๆว่าระวังปีกของนางให้ดี
ดีค่ะฟาดมากชีฟาดมากนะคะปี
ปีกนางน่ากลัวมาก
Okay, and for this year, Phuket is the host for Mr. International Organization as well.
ใช่
แล้ว
2025.
ใช่ระหว่างนี้
อ่า
ให้สัมภาษณ์และแนะนำตัวสักเล็กน้อย
เดี๋ยวคุณคะคุณคะก่อนคุณสัมภาษณ์พอดีมันไม่ตรงกลางอะค่ะคุณ
อ่ะ ฮะ
อ่ะ
ไม่ตรงกลางได้ไหมคะ
อ๋อ ไม่หนูไม่ต้องขยับ
อ่า
หนูต้องมายืนใจกลางหัวใจพี่ละ
โอ้โห
เข้าใจความรู้สึกของเราแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ
อ่า
นี่รุ่นพี่นี่รุ่นพ่อ
อ่า อ่า
มาพร้อมแล้วเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ Mr. International Thailand Organization
โอ้โหแต่ละคนเขากิน
Thailand Thailand อันนี้เป็นความเป็นผู้เข้าประกวด
อ่า อ่าเหรอคะ
สวัสดีครับผมเฟรมชุติพงศ์พุทธราครับ Mr. International Thailand 2024 ครับผม
โอ้ ปีที่แล้วปีที่แล้ว
สวัสดีครับ ผมเขมเขมคุณบรรพันธ์ครับ รองอันดับ 3 Mister International Thailand ปี 2024
เฮ้ย
The first runner up Mr. International 2025.
เหมือนกันชื่อเหมือนกัน
สวัสดีครับซีเกมนะครับ top 10 นะครับ Mr. International Thailand นะครับ 2024 ครับ
อ่า
Top 10 ต่อเลยต่อเลย
สวัสดีครับ บูมครับ เชฟบูมครับ Road to Mr. International Thailand 2025
ประกวดได้
โอนะครับพานุพงศ์เกตเล่นวัด Road to Miss International Thailand 25
เอ๊
สวัสดีครับสกอตครับธนพลปีทรงเกียรติ Road to Miss International Thailand 2025
เอ๊ ปีนี้
แค่นะครับจากตินจาโคโมเพียซ่านะครับ Road to Mr. International Thailand 2025
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ตัวเต็ง
เปตอง นายแพทย์พิทักษ์พงษ์กล้าหาญ Road to Mr.
ฮะ
International Thailand 2025
อยากเป็นคนไข้ค่ะ
สวัสดีครับ
ป่วยรู้สึกป่วยเลยนะคะ
ครับ แล้วก็ผมนะครับ อ้ำทัศนะปานดำรงพงศ์นะครับ Road to Mr. International 2025
โอ้โห
ปีนี้ไม่น่าลุ้นน่าเชียร์
เลย
ปีนี้เพราะจะลงมาประกวดที่ภูเก็ต
หลากหลายมาก
ค่
นะ
บอกวันเวลาสถานที่ให้ชัดเจน
ะ อ่า
จะได้อาบน้ำแต่งตัวไปรอเลย
ที่ไหนคะ
ที่ไหนคะคุณ
สวัสดีครับก็ปีที่แล้วนะฮะเรามาที่ภูเก็ตแล้วรอบหนึ่งครับ
ค่ะ
แล้วก็ผู้คนภูเก็ตต้อนรับเราอย่างดีครับเพราะฉะนั้นปีนี้ฮะ 2025 Mr. International Thailand จะมาจัดประกวด Preliminary ครับที่ภูเก็ตวัน